ทุกคนบ้าน บนต้นมะขามเรากำลังตามหาตลาดอัศวินแกงใต้หาทุกคนจ้ะแกงใต้เพื่อชีวิตอยู่ตรงตลาดอัศวินแต่ตรงนี้เป็นอำเภอเมืองไงแล้วเขาก็จะมีร้านตั้งชื่อว่าร้านหน้าอำเภออัศวินเมืองอะไรประมาณอย่างนี้ตลาดอัศวินก็อยู่แถวๆนี้แต่เรากำลังจะตามหาตลาดอัศวินก่อนอุ้ยวัดสวยอย่าบอกนะว่าเป็นวัดบุญญาวาส ใช่หรอ นี่ถนนบุญญาวาส แต่เป็นถนนช้างเผือกด้วยไงตรงนั้นแต่ตรงนี้เป็นถนนบุญญาวาสที่เราเดินมาจากไก่ทอดหาดใหญ่พหลโยธินนะทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่หนึ่งเดียวตรงถนนพหลโยธินตรงหน้าเซเว่นน่ะเราก็เดินมาที่นี่ก็มาเจอวัดเชตวันแล้วก็เห็นต้นมะขามยักษ์ที่เป็นบ้านเมื่อกี้นี้เป็นวัดอะไรมาลุ้นกันไม่ใช่วัดบุญญาวาสเนาะเราว่าน่าจะเป็นวัด เอ๊ะ ทำไมสวยอย่างนี้อยู่บนถนนช้างเผือก ดูสิเราจะไป อ๋อ อุ๊ยมีร้านข้าวซอยน้ำเงี้ยวด้วยนะ เรากำลังหาแกงใต้หนึ่งเดียวอร่อยที่สุดในโลก ก็นครศรีธรรมราชมาเปิดที่นี่ทุกคนนี่วัดอะไรจ๋าวานบอก อุ๊ยสวยทุกคน แล้วตลาดอัศวินอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตามรอยมานะทุกคนจ๋าวัดป่าดัวหรอนี่ก็เขียนป้ายหล่นเอาไว้แบบนี้ วัดป่าอุ้ยโพเจ็ดสี ทำไมสวยจังเลยอ่ะ ใช่ไหม ชื่อวัดอยู่ตรงไหนอ่ะ ชื่อวัดอยู่ตรงไหน นี่วัดบุญยืนทุกคนจ้ะ วัดนามมงคลเนาะวัดป่าดัวทุกคน วัดบุญยืนอยู่ตรงนี้จ้ะ วัดบุญยืนงดงาม ทุกคนอย่าลืมนะเรามาจากพหลโยธินใช่ไหมไก่ทอดหาดใหญ่แท้ตรงนั้นเดินมาเจอวัดป่าดัววัดบุญยืนเราว่าตรงนี้เป็นวัดนี่วัดบุญญาวาสตรงนี้แน่เลยเราเคยมาทอดกฐินซ้ายมือเป็นศาลหลักเมือง มิวเซียมลำปางเห็นไหมแล้วก็พระพุทธนิรโรคันตราอยู่ตรงนี้เลยเป็น1 ใน 4เท่านั้นนะฮะภาคเหนือจะอยู่ที่ลำปางเท่านั้นเลย เป็น1 ใน 4ภาค4จังหวัดที่ในหลวงร.9ให้ทรง สารต่อสร้างขึ้นนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลกับคนไทย นะครับทุกคน พระพุทธนิรโรคันตราชัยวัฒน์จตุรทิศ นะฮะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศของไทยทุกคน นี่งานสลุงหลวงมีไปแล้วนี่สถานีรถม้านี่คือ มิวเซียมลำปางแล้วก็ศาลาหลวงพ่อเกษมเขมิโกแล้วตลาดอัศวินอยู่ตรงไหนนั่นคือศาลหลักเมืองสวยมากเป็นศาลหลักเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศและนี่หาศาลาตรงนี้เลยตรงเยื้องๆกับประตูทางเข้าวัดบุญญาวาสก็จะเป็นพระพุทธนิรโรคันตรายนิรโรก็คือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะทุกคนนิระแปลว่าปราศจากนะฮะโรคก็เป็นนิระโรแล้วก็สนธิกับคำว่าอันตรายก็เป็นนิระโรคันตรายทุกคนจ้ะ เนี่ยมา เราตรงไปนะฮะตลาดอัศวินเลยห้าแยกไป เห็นไหมเดินถึงกันหมดเลยเก็บบรรยากาศสวยๆเมืองงดงามเมืองน่ารัก อนุสาวรีย์รัชกาลที่5ศาลหลักเมืองอยู่ด้านหน้านี่ครับทุกคน และนี่คือพระพุทธนิรโรคันตราจตุรทิศชัยวัฒน์จตุรทิศ นะครับเดี๋ยวเราจะออกจาก ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็พระพุทธนิรโรคันตราชัยวัฒน์จตุรทิศเพื่อจะมุ่งหน้าไปแซบแกงใต้นครศรีจ้าที่ตลาดอัศวินหนึ่งเดียวจ้ะ เดินเรื่อยเปื่อยให้มีจุดหมายกำลังไปแกงใต้นครศรีตรงอัศวินแกงใต้เพื่อชีวิตว่ายวัดอะไรทุกคนอุ๊ยเป็นเมืองที่แบบวันนี้วันหยุดไงก็เลยเงียบแต่ธนาคารเปิดแล้วนะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะวัดอะไรทายมาอย่าบอกนะวัดสวนดอกไหมอ่ะ โอ้ยว่าแล้วเห็นไหม คุ้นๆมาก